ย้ำอีกทีนะครับ น้องเป็นสุนัขพันธุ์ไทยแท้ๆหลังอานครับ อายุ2 ขวบกว่าๆ
ค่ะ
ความสามารถพิเศษพิเศษจริงๆ
อืม
ก็พูดได้ไม่พิเศษได้ยังไงอ่ะ
ก็ใช่ไง
เราเลยต้องส่งพี่สมดาร์ไป
อ่า
พี่สมดาร์ล่ะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็สัตว์ด้วย
เออ ค่ะ
ไปทำความรู้จักกับน้องนับตังหน่อยแต่ว่าตอนช่วงแรกๆเนี่ยยังไม่ค่อยคุ้นกันยังผิดกลิ่นกันอยู่
อา
ก็ยังไม่ค่อยกล้าเล่นด้วย
โอ้โหดูดิ
แล้วอย่างที่พี่เบิร์ตบอกอ่ะพอเป็นพันธุ์ไทยหลังอานแท้ๆเนี่ยดู
เออ
โอ้ถ้าไม่คุ้นหน้าคุ้นตาอย่าเข้าใกล้ชนะ
เนี่ยดูสิคือจังหวะเนี้ยก็ลุ้นอยู่พี่สมดาจะโดนสวบจากน้องไหม
โอ้โห
จะโดนนับตังสวบเข้าไปหรือเปล่า
อ่า
แล้วเข้ามาสวบเขาเปล่า สวบไหม ไม่สวบ
แล้วที่บอกว่านับตังพูดได้ถูกฝึกมาให้พูดเหมือนคนได้เลยทีนี้พอเริ่มชินกันแล้ว
ค่ะ
เริ่มสนิทกันแล้ว
อา
ลองไปดูไหมว่าเวลาถามตอบเวลาให้พูดพูดได้หรือ